เอาละครับ สวัสดีสวีดัตเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Eversoul อีกแล้วนะครับ กับผมนาย NutserX นะครับ วันนี้ก็มากับตัวละครใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะครับ จากการอัปเดต patch ล่าสุดวันที่ 19 นี้นะครับ Jiho หรือ Jiho นั่นเองนะครับ ก็เป็นตัวละครสาย support โดยแท้นะครับ เราก็เป็นในส่วนของชนเผ่า human นะครับหรือว่าชนเผ่ามนุษย์นั่นเองเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการเปิดสุ่มแม่งเลยนะครับ ว่าเราจะได้หรือไม่ได้นะครับก่อนอื่นเลยนะครับฝากร้านเติมเกมไว้ด้วยละกันนะครับ ร้านชื่อว่า Stella Gold Plus นะครับรับเติมเกมมือถือราคาถูกนะครับเพื่อนๆคนไหนอยากเติมเกมต้อง Stella Gold Plus นะครับแล้วก็ตอนนี้มีโปรโมชั่นมากมายให้เพื่อนเลือกเติมเลยนะครับ ก็ตามนี้เลยนะฮะก็เป็นช่วงสำหรับการเติมเนี่ยเพราะว่ามีตู้ใหม่เข้ามาก็อย่าลืมเติมกันด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับใครที่อยากได้โปรโมชั่นหรือว่าส่วนลดพิเศษนะครับอย่าลืมบอกชื่อช่อง NutserX ไว้ด้วยแล้วกันนะครับโอเคนะครับเพื่อนๆทุกคนตอนนี้ก็ผมอยากได้ตัวละครนี้มากๆนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าผมรู้สึกว่าเผ่า human เนี่ยรู้สึกว่ามันจะต้องเก่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับก็อยากได้มาครอบครองนะครับเป็นสาย INT แล้วก็อยู่ในส่วนของ supporter ด้วยนะครับCP พื้นฐานค่อนข้างดีนะครับ 98,000 นะครับ รู้สึกว่าตัวละครน้องเขาก็จะสวยๆด้วยนะครับแล้วก็ดูแบบทรงนะก็ได้อยู่นะทุกคนนะครับก็มี ATK ที่ค่อนข้างจะเยอะนะครับ Defense ก็ไม่น้อยหน้านะครับ HP ก็เยอะมากๆส่วน Critical แล้วก็ Crit Damage นะครับก็โอเคอยู่นะครับในส่วนของ skill ก็อธิบายไปแล้วนะครับก่อนคลิปหน้านี้นะครับก็อย่าลืมไปดูกันด้วยแล้วกันนะครับในส่วนของตัวละคร Jiho นะครับก็มี costume อีกอันนึงนะครับชื่อว่า Steel Moon นะครับก็ เป็นไงฮะดู รูปร่างนะครับ บั้นท้ายของเธอแล้วก็ตัวทรงองค์เอวนะครับก็ถือว่า เท่มากๆนะครับแล้วก็ดูสวยงามมากๆนะครับสำหรับตัวละครนี้นะก็ผมบอกเลยว่ายังไงก็ต้องมีนะครับสำหรับ Jiho เนาะเพราะว่า มันเป็น human ตัวเดียวนะครับที่รู้สึกว่า sup แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไร supporter ที่รู้สึกว่าโอเคที่สุดแล้วนะครับตัวนี้ก็ดีไหมก็ดีนะครับแต่ผมมองว่า Jiho มันครบกว่านะครับมีทั้ง CC มีทั้งทุกอย่างเลยนะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับใครที่อยากได้ก็อย่าลืมมาสุ่มกันด้วยแล้วกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเรา เข้าไปที่ summoner กันเลยแล้วกัน นะครับก่อนที่เราจะสุ่มนะครับเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับอีเวนต์ต่างๆด้วยแล้วกันนะครับว่ามีอะไรใหม่บ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยแล้วกันนะครับอีเวนต์แรกนะครับก็มีส่วนของการ login นะครับ7วันเหมือนเดิมนะครับแต่ผมรู้สึกว่า login ครั้งนี้มันจะแจกน้อยไปหรือเปล่าวะนะครับได้แค่อย่างละชิ้นเองนะครับผมว่าน่าจะแบบ3ก็ยังดีนะครับอันนี้มันรู้สึกว่าจะน้อยไป ไม่เหมือนรอบแรกนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Event Story นะครับก็เหมือนที่ผ่านมานะครับพอทำเสร็จเราจะได้ประมาณ5อันถึง10อันนะครับประมาณนี้นะ แล้วก็ในส่วนของอีเวนต์ถัดไปนะครับ New Year นะครับปีใหม่นะครับก็อย่าลืมมาทำด้วยละกันนะครับตรงนี้ก็ได้ทั้งตัวนี้ด้วยนะครับ นี่แล้วก็ตัวนี้ด้วยนะก็มีหลายหลากมากมายเลยนะครับ แล้วก็ login เหมือนกันนะครับ week 1และ week 2นะครับก็ค่อนข้างจะดีเลยนะครับเรื่องของการแจกเพชรแล้วก็ตั๋วเนาะนะครับแล้วก็ในส่วนของ ของตกแต่งนะครับแล้วก็อันนี้เลย Eden Boot Camp นะครับก็อย่าลืมมาทำด้วยผมเหลืออีก6 quest นะครับจะได้แล้วเนาะก็อย่าลืมทำกันด้วยแล้วกันนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในส่วนของอีเวนต์นะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ Cash Shop ด้วยแล้วกัน Cash Shop ที่ผมเห็นนะครับประมาณนี้เนาะเป็นตรุษจีนนะครับตรุษจีนประมาณนี้นะครับก็คุ้มไหมก็ค่อนข้างจะคุ้มนะครับ ใครที่อยากเติมก็เติมได้เนาะ Stella Gold Plus ยินดีต้อนรับนะครับอันนี้ผมยังไม่ได้เติมเลย นะครับว่าจะรอเติมหรือว่าจะดูก่อนละกันนะครับสำหรับตอนนี้ผมเป็นสายฟรีอยู่นะครับอ่ะไปดูในส่วนของ spawner นะครับผมมีเพชรอยู่ตรงนี้ 5,000 นะครับแล้วก็การ์ดอีก5ใบนะครับ แล้วก็มีในส่วนของการ์ดสีฟ้าอีก6นะครับมีสีเขียวอีก10นะครับแล้วก็มีตรงนี้อีกอันนึงอ่ะเดี๋ยวผมเปิดหัวไปก่อนละกันนะครับฟรี1อันไปเลยนะครับ กระพริบตาเป็นสีม่วงปึ๊บไม่ได้แล้วนะครับ ไม่ใช่สีม่วงนะครับอ่ะผมมี6อันเนาะแล้วก็เดี๋ยวผมเปิดอันนี้ก่อนละกันนะครับ ผมเคยได้ไอ้ตรงเนี้ยเยอะมากนะครับไอ้ของเพื่อนเนี่ยที่มันเป็นหัวใจแรกเนี่ยผมได้สีม่วงเยอะมากนะครับแล้วก็ตรงนี้ผมมีอยู่3อันนะครับผมเปิดไล่ไปก่อนละกันนะครับ ไล่จากพวกที่มันไม่ได้ค่อยได้ใช้ไปก่อนละกันนะครับโอเคครบ100พอดีอัปเกรดได้นะครับอ่ะตอนนี้เราสังเกตดูดีๆนะครับเพราะว่ามันจะมีในส่วนของ Pick Up นะครับในส่วนของตู้เนี่ยมี2ตู้นะครับให้เราเลือกนะครับใครอยากจะเล่นอันนี้ก็ได้อยากจะเอา Jiho ก็ได้นะครับหรือ Jiho ก็ได้นะครับก็สำหรับผมเนี่ยผมหา Jiho อยู่นะครับก็ขออนุญาตสุ่มเลยแล้วกันนะครับผมมีอยู่ทั้งหมด5ใบนะครับเดี๋ยวผมจะสุ่มอันนี้ก่อนแล้วกันนะผมจะสุ่มอันนี้ก่อนทั้งหมด10ตัวนะครับ1 2ลุยกันเลยสีม่วงไหมปุ๊บโอ้โหไม่ม่วงแล้วว่ะทุกคน ไม่ม่วงว่ะโอ้โหเกลือล้วนเลยนะฮะ <laughs> เกลือล้วนเลยนะครับจังหวะนี้โอเค ไม่มานะฮะ10ใบไปแล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้อีก6ใบนะครับ เราไม่สามารถจะไปสุ่มตรงนี้ได้นะทุกคนนะดูดีๆนะครับเราจะสุ่มได้เฉพาะตรงนี้นะอ่ะเดี๋ยวผมกดไปเลยแล้วกัน1ใบนะครับ ได้ไหมไม่ได้นะครับใบที่2ใบที่3 skip ไป ไปใบที่4 อุ้ยโอ้โหได้นีนิมานะครับใบที่4ออกมาแล้ว1นะครับการันตีนั่นเอง <laughs> โอเคได้นีนิมาก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับแต่ก็ยังไม่ได้เล่นตอนนี้นะ โอเคใบสุดท้ายนะครับกดไปที่ตัวไอ สีม่วง ฮึบ ไม่ม่วงนะครับโอเค ได้มา1นะครับจาก ทั้งหมด6ใบนะครับถือว่า โอเคอยู่นะ ก็ไม่ได้เกลืออะไรมากนะครับคุ้มแล้วนะครับพอใจแล้วพอไม่เปิดละเราเล่นนะครับอ่ะ Jiho นะครับผมมี5ใบผมกดเลยแล้วกัน Jiho ต้องมาแล้ว Jiho ต้องมาแล้วสาย skip กดไปที่ตรงกลาง Jiho อุ้ยมาแล้วทุกคนสีม่วงออก Jiho หรือเปล่ายังไงสิปึ๊บ ปึ๊บ human สิ เปิดเลยละกัน มาไหมนะครับ มาไหมเฮ้ย Jiho มา โอ้ my god โอ้ยได้แล้วว่าทุกคน เชี่ยภายใน5ใบนะครับเปิดได้1ตัว โอเคแล้วนะครับโอเคแล้วโอเคแล้วแจ๋วเลยมาแล้วนะครับ Jiho สาย human กดไปอีก1นะครับ ปึ๊บสีม่วงไม่ม่วงนะครับ กดไปอีก1ม่วงไหม เฮ้ยจ้า โอเคหมดไปแล้วนะครับแล้วก็ 5,000 เพชรเนี่ยผมขอเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับทุกคนเพราะว่า ผมเปิดได้ไปแล้วนะครับตัวหนึ่งเนาะก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีแล้วกันสำหรับ ตู้นี้นะครับก็มันจะต้องใช้อีกทั้งหมด80นะครับผมถึงจะเป็นสีม่วงขั้นหนึ่งเนาะเดี๋ยวเรามาดูตัวละครใหม่โอ้โหตื่นเต้นมากเลยทุกคน เดี๋ยวเรามาดูตัวละครกันแล้วกันนะครับสำหรับตัว Jiho นะครับที่ได้มาเมื่อตะกี้นี่นะครับ โอ้โหสุดยอดมากนะครับถือว่าคุ้มแล้วนะตรงนี้ก็ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงแล้วนะครับที่เหลือก็ เหลือแต่การหาตัวละครแล้วก็อัพให้ขั้นสูงๆขึ้นไปเท่านั้นนะครับ โอเคได้แล้วนะครับสำหรับตัวละคร Jiho หรือ Jiho นั่นเอง นะครับใส่ไปเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ตัวละครนะครับเพื่อนๆคนไหนที่แบบว่าไม่เข้าใจอะไรยังไงก็สอบถามได้นะครับตอนนี้ผมก็เล่นประมาณนี้เนาะ นะครับเดี๋ยวเราไปในส่วนของการลิงก์ก่อนนะครับว่าเราจะ ลิงก์พอหรือเปล่านะครับผมลิงก์ไปหมดแล้วนี่หว่าโอเคเดี๋ยวต้องมาซื้ออีกอันนึงนะครับ โอเคนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับถือว่าเราโชคดีนะครับเพื่อนๆที่เราได้น้อง Jiho มานะครับก็เพื่อนๆคนไหนที่อยากได้นะครับขอให้สุ่มแล้วได้นะครับขอให้โชคดีแบบผมนะครับแต่ตอนนี้น้องหายไปแล้วนะครับ นี่นะ ขอให้โชคดีกับผมนะครับก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับวันนี้มาเปิดแล้วก็มาสุ่มกาชาให้ดูกันนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับที่ติดตามแล้วก็คอยมาคอมเมนต์ตลอดนะครับขอให้ได้ Jiho นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ